สวัสดีค่ะ มีรถกระบะเกียร์ธรรมดา smart cab มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้แอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน smart cab เกียร์ธรรมดาปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้น คันนี้โปรดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ แค่เดือนละ 5,000 บาทเองนะ คันนี้ได้ติดแก๊สแล้วด้วยนะ เป็น LPG ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถกระบะเกียร์ธรรมดา smart cab cab เปิดได้คุ้มมากๆเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส LPG แล้วนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ 2.7 เกียร์ธรรมดา ติดแก๊ส LPG นะคะ คันนี้ปี 2012 ค่ะ เป็น Vigo Champ แล้วนะคะ smart cab cab เปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ระบบเครื่องเสียงนะคะ AM FM CD นะคะ USB แล้วก็ AUX นะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 249,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 5,000 บาทนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะ อีกอย่างหนึ่ง cab เปิดได้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว E นะ 2.7E ค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ 2.7 เบนซินติดแก๊ส LPG แล้วค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส LPG แล้วผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 5,000 บาทนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่องยนต์ 2.7 เบนซิน smart cab เกียร์ธรรมดาปี 2012 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ